สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง การเปรียบเทียบอัตราการเต้นของชีพจรครับ
ที่มาและความสำคัญ ชีพจรช่วยบอกอัตราการเต้นของหัวใจ หากระดับของชีพจรเต้นอ่อนหรือแรงเกินไป รวมถึงเต้นผิดปกติ อาจแสดงถึงความผิดปกติของระบบหัวใจ และการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยร้ายแรงได้ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงได้นำความรู้เรื่องสถิติ เพื่อมาสำรวจอัตราการเต้นของชีพจร ว่าแต่ละคนมีอัตราการเต้นของชีพจรเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร โดยนำเสนอในรูปแบบของแผนภาพกล่องครับ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสำรวจอัตราการเต้นของชีพจรในแต่ละคน
สอง เพื่อเปรียบเทียบอัตราการเต้นของชีพจรของนักเรียนชายและนักเรียนหญิง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองครับ
สาม เพื่อนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องสถิติและแผนภาพกล่องมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ ขอบเขตในการศึกษา
กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองโรงเรียนโพวงวิทยาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนครับ
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง สมาชิกในกลุ่มร่วมกันวางแผนการทำโครงงาน สอง ร่วมกันกำหนดกลุ่มประชากรที่จะสำรวจข้อมูล สาม ทำการเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ทำแผนภาพกล่อง ห้า สรุปผลการทำโครงงานและนำเสนอโครงงานค่ะ
มาทำการเก็บข้อมูลอัตราการเต้นของชีพจร
ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองเลยครับ
ครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อกิตครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ก็ชื่อกิตไงครับ
ครับเดี๋ยวพวกพี่ขอวัดอัตราการเต้นของชีพจรหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
จับเวลานะครับหนึ่งสองสาม เจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ครับน้องกิตมีอัตราการเต้นของชีพจรเจ็ดสิบเก้าครั้งต่อนาทีขอขอบคุณมากครับ แล้วก็ไปดูคนอื่นกันเลยละเนาะ
ไปไหนก็ไปครับ
ไปกันเลยละเนาะ ที่ว่าผมมาออกอะไรละเนาะสวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มครับ
ครับเดี๋ยวพวกพี่ขอวัดอัตราการเต้นของชีพจรหน่อยนะครับ
ครับครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสิบเอ็ด ครับ น้องปิมมีอัตราการเต้นของชีพจร แปดสิบเอ็ด ครั้งต่อนาทีครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับครับ ไปแล้วเดินไป
ครับ จากการสำรวจอัตราการเต้นของชีพจรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ปรากฏผลการศึกษาค้นคว้าได้ดังนี้ครับ ครับ อัตราการเต้นของชีพจรของเพศชาย เจ็ดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เจ็ดสิบหก หกสิบสี่ หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสี่ หกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ แปดสิบ เจ็ดสิบหก เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากได้ดังนี้ หกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสี่ จะได้ค่าต่ำสุดเท่ากับ หกสิบสี่ ค่าสูงสุดเท่ากับ แปดสิบสี่ ควอไทล์ที่สองเท่ากับ เจ็ดสิบหก ควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับ หกสิบสอง บวก เจ็ดสิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับ หกสิบเจ็ด ควอไทล์ที่สามเท่ากับ แปดสิบ บวก แปดสิบเอ็ด หารด้วยสอง เท่ากับ แปดสิบจุดห้า ครับ เพศหญิงมีอัตราการเต้นของชีพจร เก้าสิบแปด เจ็ดสิบสอง หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง หกสิบ หกสิบแปด เก้าสิบสอง แปดสิบ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากได้ดังนี้ หกสิบ หกสิบแปด หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง แปดสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบแปด จะได้ค่าต่ำสุดเท่ากับ หกสิบ ค่าสูงสุดเท่ากับ เก้าสิบแปด ควอไทล์ที่สองเท่ากับ เจ็ดสิบสอง บวก สอง หารด้วยสอง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับ หกสิบแปด บวก หกสิบแปด หารด้วยสอง เท่ากับ หกสิบแปด ควอไทล์ที่สามเท่ากับ แปดสิบ บวก เก้าสิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับ แปดสิบหก ครับ ครับ จากข้อมูลข้างต้น สามารถสร้างแผนภาพกล่องแสดงอัตราการเต้นของชีพจรของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงลงบนสเกลเดียวกันได้ดังนี้ครับ
ครับ สามารถสรุปผลได้ดังนี้ จากการสำรวจอัตราการเต้นของชีพจร ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง พบว่านักเรียนทุกคนมีอัตราการเต้นของชีพจร ตั้งแต่ หกสิบถึงเก้าสิบแปด ครั้งต่อนาที ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติดี นักเรียนชายมีอัตราการเต้นของชีพจรต่ำสุดที่ หกสิบสี่ ครั้งต่อนาที
มีอัตราการเต้นของชีพจรสูงสุดที่ แปดสิบสี่ ครั้งต่อนาที และการกระจายข้อมูลของอัตราการเต้นของชีพจร มีค่าพิสัยเท่ากับ ยี่สิบ มัธยฐานเท่ากับ เจ็ดสิบหก และค่าฐานนิยมเท่ากับ หกสิบสี่ และ เจ็ดสิบหก ส่วนนักเรียนหญิงมีอัตราการเต้นของชีพจรต่ำสุดที่ หกสิบ ครั้งต่อนาที มีอัตราการเต้นของชีพจรสูงสุดที่ เก้าสิบแปด ครั้งต่อนาที และการกระจายข้อมูลของอัตราการเต้นของชีพจร มีค่าพิสัยเท่ากับ สามสิบแปด มัธยฐานเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ค่าฐานนิยมเท่ากับ หกสิบแปด และ เจ็ดสิบสอง และมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ เจ็ดสิบหกจุดสองห้า ครับ
ครับ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับสถิติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ สอง ได้รับความรู้เรื่องสถิติเพิ่มมากขึ้นครับ สาม สามารถสร้างแผนภาพกล่องได้ครับ สี่ ได้ทราบถึงอัตราการเต้นของชีพจรในแต่ละคนครับ และ ห้า มีการทำงานเป็นทีม และมีความสามัคคีมากขึ้นครับ
ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ